เริ่มต้นครับก็มีการเตรียมดินนะครับเนาะคือก็เฮาหาฝุ่น
ครับผม
เอาฝุ่นมาใส่ก็ไถกบเอาน้ำใส่แล้วก็หาพันธุ์มาปลูก
เลือกจังไดครับเลือก
นี่ครับหักคอมัน เรียกยอดมันเท้านะครับเนาะผมใส่มือเด็ดเอาเลยนะครับ
ครับ
การเลี้ยงดูแลก็แค่ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้หมูยังมื้อนี่ครับสับกันใส่เอาเบิ่งสียอดมันเอา
ครับ ครับ
เบิ่งยอดมันว่ามันเดินดีบ่ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามัน ยอดมันยังเดินดีอยู่เฮาก็บ่ต้องถ้ามันว่าใครกินหยังยอดมันใครเดินเนี่ยเฮาเอาพวกฝุ่นหยังมาลง นั่นแหละครับมันดูแลมันยากครับ
การซ้ำเสานี่หมายความว่าจังไดครับ
ผมก็บอกง่ายๆนะครับเนาะคือเอาเครื่อง ตัดหญ้าเฮาแหละครับตัดทิ่มเลยตัด
นี่ตัดถิ่มให้เขาโป่งไหม
แม่น ครับตัดให้มันเป็นฝุ่นซุ้มโปงไม้ที่เฮาเหลือไว้เป็นคู่เป็นคันไว้แปลงนี้เฮาอาจจะอยู่นี่แปลงนี้อาจสิจงไว้ยักหาแถวเพราะต้องใส่ระยะห่าง
ครับ เพื่อให้เขาแบบลอยน้ำไปจังซี่เนาะ
แม่นสำหรับผู้อยากเฮ็ดก็ลงมือเฮ็ดได้ครับบ่ต้องไปนอนคิดนะครับเนาะถ้าเฮ็ดแล้วจะมีความสุขของมันเองในตัวของมันเองเพราะหยังที่
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้อยู่ที่ สวนผักบุ้งแก้วนะครับเป็นการ ปลูกผักบุ้งแก้วเพื่อสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับพี่
ผม นายอำนวยทิพย์กันครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านแดงหมู่20ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตอนนี้ปลูกอีหยังอยู่ครับ
ปลูกผักบุ้งครับอยู่พื้นที่บ้านแดงหมู่20ครับ
ครับอยู่นี่เป็นทีหน้าวะครับคือจังได
แม่นแต่ก่อนเป็นทีนาครับเป็นทีนา
ครับเดี๋ยววันนี้สิพี่ฮันพาย่างชมในสวน
ครับผม
ผักบุ้งเฮานี่ปลูกจังไดดูแลจังได
ครับผม
ครับผมเริ่มต้นนี่เฮ็ดจังไดครับการปลูกผักบุ้ง
อ๋อเริ่มต้นครับก็มีการเตรียมดินนะครับเนาะเตรียมดินคือก็เฮาหาฝุ่น
ครับ ครับผม
เอาฝุ่นมาใส่ก็ไถกบเอาน้ำใส่แล้วก็หาพันธุ์มาปลูกนะครับ
พี่ฮันปลูกผักบุ้งแก้วนี่แปลงนี่ปลูกมาได้ปานใดละมาจากปีละ
ประมาณ8ปีครับ
เฉพาะผักบุ้งนี่บ่
แม่นครับ
ก็คือไฮนี่บ่8 ปี
แม่นครับ
ปาดปลูกตั้งแต่8 ปีที่แล้ว
แม่น
คิดจังไดคือได้ปลูกครับ
อ๋อ ก็เคยไปทำงานนะครับเนาะก็นี่ก็คือว่าอยากมาอยู่บ้าน
ครับ
อยากหาแนวเฮ็ด ก็ ผักบุ้งมันก็เป็น ได้มี คนข้างๆบ้านเพิ่นเคยปลูก
ครับ
ก็ไปถามเพิ่นว่ารายได้ดีบ่ก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นปลูกบ่หลายเพิ่นว่าพออยู่ได้มื้อละ100 200 300อยู่เฮาก็เลยอยากลองครับ
ครับ ก็เลยเอามาลองปลูกตอนนั้นไปเอามาใส่ครับ
โอ้ก็แปลคนอยู่ นำเพิ่นปลูกครับคนหูจักกันอยู่ใกล้ๆนี่นะครับเนาะเพิ่นปลูกมาก่อน
ครับ ตอนนั้นเอามาเฮ็ดที่แรกนี่เฮ็ดหลายปานใด
ผมนะครับผมเป็นคนที่ผมว่าอยากลองหน่อย
ครับ
ผมก็เฮ็ดหมดนี่แหละครับ2ไร่นี่แหละครับ
อ๋อของพื้นที่2 ไร่เลยตอนนั้น
แม่น ครับผม
ตัดสินใจเอาผักบุ้งมาลง
แม่นครับ
โละหน้าออกเลยบ่ตอนนั้น
แม่นครับ
ครับ วันนี้ช่วงแรกเป็นไงครับ
ช่วงแรกก็หนักใจเรื่องการค้าขายเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักตลาดปานใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามีผลผลิตออกไปแล้วเรื่องตลาดมันก็บ่น่าเป็นห่วงนะครับเนาะถ้าของเขาออกมา เขาก็มีหม่องขายเองเนาะครับ
ครับผม เอาที่นี่ เก็บผักบุ้งแก้วเก็บจังไดครับ เดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งนะ
อ่ะนี่ครับ
เลือกจังไดครับเลือก
นี่ครับหักคอมัน เรียกยอดมันเท้านะครับเนาะช่วงนี้ครับ
อืม ครับ
ผมใส่มือเด็ดเอาเลยนะครับ
ครับ นี่เราถ้าพูดถนัดดอกเนาะ
อัน ครับผม ครับ นี่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เก็บมันนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่า ติดธุระหลาย
ตอนนี้ก็เท่าที่ พี่ไว้ฟังตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนำ
แม่นี่ครับ
ครับก็เลยบ่ค่อยได้เก็บปานใด
ครับผม
แต่ว่าอาชีพนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเฮ็ดอาชีพ แบบที่อยู่บ้านเล่นมาครับ
แม่นครับ
อ๋อ
ก็คือรายได้ทุกมื้อครับแต่ก่อนก็เฮ็ดมา8
อืม
ปีนี่ครับคือรายได้ทุกมื้อ
ครับ ก็คือบ่เฮ็ดนาเลย
แม่น
8 ปีมานี่
ครับก็
คือไฮ่นี่บ่ได้เฮ็ดนาเลย
แม่นมีหม่องอื่นอยู่ก็คือเฮาก็แบ่งหม่องที่เฮ็ดนาไปถ้ากินบ่แม่นเฮาจะนี่อย่างเดียวนะครับเนาะ
ครับ อ๋อ ครับผมเฮามีการจัดการจั่งใดครับว่า ต้องปลูกไร่นี่จั่งใดจั่งซะก่อนไหมครับ
อ๋อ ก็คือ ผมก็บ่ได้คิดหยังหลายนะครับเนาะการปลูกเนาะ ก็คือเฮ็ดแล้วก็คือปลูกเลยไปขอทดสอบเลยตอนแรกก็คือทดสอบเลยเอาใจเลย
ครับ
ว่า มันจะได้ผลผลิตคือเพียง ที่คิดเจ้าของคิดไว้บ่นะ
ครับ แบ่งกันจั่งใดครับระหว่างกันไร่นั่นกับไร่นี่คือปลูกคือกันเลย
โอ้แต่ก่อนมันเป็นไร่เดียวครับ
ครับ
แล้วผมก็เลย มาคิดอีกว่าถ้าปลูกถ้าผักบุ้ง เขาอาจจะมันมีตัวเลือกเนาะครับเนาะก็เลยดันคู่ขึ้นมา ดันคู่
อืม
แยกคู่ขึ้นมา
ครับ
มาปลูกบักทั่ว ปลูกบักฮุง ปลูกหลายชนิดนะครับมันจะได้ผสมผสานกัน
ครับ
มันจะเป็นตัวเงินเพิ่มขึ้น
เคยเก็บได้เดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทครับผักบุ้งแก้วนี่
อ๋อเดือนหนึ่งกับถ้ามันเขาไปส่งจังซี่เดือนหนึ่งก็บ่หลุดดอกครับ15,000
อืม
ครับ
สมัยก่อนนี่ผู้ใดมาซื้อครับ หรือว่าณปัจจุบันนี่ล่ะ
ณปัจจุบันตอนนี้ ก็ผม เข้ามาในจุดนี้แล้วตอนนี้คือผมไม่ได้เก็บนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้คือว่าหยุดไว้ก่อนคือว่างานมันหยุดตัว
ครับ
ก็สิได้ลงมือเก็บคือเก่า ครับ
อืม
เพราะเสียดายของเนาะครับ
ตอนช่วงที่เฮ็ดประจำนั่นส่งผู้ใดครับ
อ๋อแต่ก่อนก็แม่เฒ่าเพิ่นไปขายอยู่ตลาดเนาะครับเนาะก็ไปส่งเพิ่น
ครับ อ๋อขายเองเลย
ครับผม
ครับ การปลูกผักบุ้งแก้วนี่เราต้องดูแลหยังเป็นพิเศษบ่ครับ
ก็เลี้ยงดูแลก็แค่ ใส่ปุ๋ยมันโอ้บ่แม่นใส่ปุ๋ยครับใส่ฝุ่น
ครับ ใส่ฝุ่นปุ๋ยคอกว่าทั่วไป
ครับผม แม่นฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้หมูยังมื้อนี้ครับสับกันใส่เอา
ครับ ใส่ช่วงใดครับพี่
เบิ่งสียอดมันเอา
ครับ
เบิ่งยอดมันว่ามันเดินดีบ่ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามัน ยอดมันยังเดินดีอยู่เฮาก็บ่ต้องถ้ามันบ่คายกินหยังยอดบ่คายเดินเนี่ยเฮาเอาพวกฝุ่นหยังมาลง นั่นแหละครับมันดูแลมันยากครับ
อืม ครับ แล้วก็มีแค่เก็บเกี่ยวอย่างเดียว
แม่นครับ
ช่วงนี้ก็เห็นทำสาวบ่ครับนี่แม่นบ่
อันนี้ ช่วงนี้ผมทำไปแล้วเทียนึงเนาะครับเนาะอันนี้ผมก็ตัดมาหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าอีก
ครับ
หน่อยฤดูการเกี่ยวข้าวเนี่ยคือต้องตัดถิ่มเนาะครับเนาะ
อืม
แล้วก็จงไว้เป็นคู่น้อยๆไว้เนาะ
ครับเป็นล็อกไว้ทางย่าง
เป็นล็อกไว้น้อยๆไว้ถ้ามันแตกขยายออกไหมจังไดผักบุ้งก็ต้องขยายออกมาคือเก่า
การทำเสานี่หมายความว่าจั่งใดครับสำหรับคนที่บ่รู้
อ๋อ ผมก็บอกง่ายๆนะครับเนาะคือเอาเครื่อง ตัดหญ้าเฮาแหละครับ
ครับ
ตัดถิ่มเลย
อืม
ตัดถิ่มตัด
คือตัดถิ่มให้เขาโปร่งไหม
แม่น ครับ
ครับ
ตัดให้มันเป็นฝุ่น
อืมครับ
ซุ้มโปงไม้ที่เขาเหลือไว้เป็นคู่เป็นคันไว้
อืม
แปลงนี้เขาอาจจะอยู่นี่แปลงนี้อาจจะจงไว้ยัก หาคัน หาแถว
ครับ
เพราะต้องใส่ระยะห่าง
อืมเพื่อให้เขาแบบลอยน้ำไปจั่งซี้เนาะ
แมน
แล้วพวกอันผักบุ้งแก้วที่เราปลูกจั่งซี้แบบถ้าสมมุติเราบ่เก็บเลยมันมีอายุบ่ครับ
มีครับนี่แหละมันถ้ามันขึ้นที่แบบนี้มันสิไปยากเลยครับเพราะว่ามันได้ยอดน้อยลง
ครับ
เพราะว่ามันก็จะแย่งกันแย่งอาหารกัน
ครับ
ครับ
จั่งที่พี่หานเด็ดขึ้นมานี่ก็เป็น
ครับ
ก็มันเริ่มแย่งกันแล้วเนาะมันเลย
แมนครับ
รีบๆจักหน่อยเนาะ
ครับคือบ่ได้มาเก็บมันออกจากเทือ
ครับ
ครับ
อืมเราเพิ่นขายกันจั่งใดครับบัดนี้แถวนี้
ส่วนมากมันก็กำละ10 บาทครับ
ครับกำหนึ่งหลายปานใดครับ
กำหนึ่งก็
เอาลองเก็บให้เบิ่งแหน่
กำหนึ่งนะครับนะ ถ้ามันหยอดใหญ่ก็ประมาณ10 หยอดนี่ครับ <laughs> ช่วงนี้มันก็ได้หลายอยู่
พอดีช่วงนี้มันบ่ใหญ่เนาะ
ครับมันบ่ใหญ่เนาะ ถ้าแม่นระดับนี้ก็สิประมาณนั้น13 หยอด
อืม
นะครับเนาะอันนี้ก็สิหลาย
อันนี้คือแบบคือรุ่นใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ แต่รุ่นใหญ่ตัวนี้ก็เดินบ่ดีเด้ครับเพราะว่ายังตีป้องมันสั่นเดี๋ยวคือว่าระยะมันสั่นเห็นบ่
ครับ
มันต้องให้มันยาวๆสิ
อืม ครับ
ขอมันจะดูงามนะครับเนาะอันนี้คือว่ามันจริง
เราอันใดขายเราหมายถึงว่า แล้วอันใดลูกค้าเขาเพิ่นนิยมกินแบบใดครับหมายถึงว่าแบบป่องสั้นหรือว่าป่
อ๋อ ส่วนมากคนจะมั
องใหญ่หรือป่องน้อยจั่งซี้
กป้องยาวแล้วก็ป้องพอดีใหญ่หลายก็คนก็ย้าน
ครับ
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่โพดเนาะหลังเดียวคนว่ามันว่า
ครับ อืมบ่เป็นตากิน
เป็นตาย้านใส่ปุ๋ยหลายโพดบ่เพิ่นได้ว่าเนาะ
<laughs> งามโพดติ
งามโพด
ครับผมอืม เราสมมุติเราเฮ็ดสาวเนาะเราตัดออกแล้วซุมมันซุมที่ตัดนี่เอาไปถิ้มไสครับหรือว่าเฮ็ดจั่งใดจัดการจั่งใดต่อ
อันนี้คือ ถิ่มในแปลงไว้ครับเพราะมันจะเป็น
เอาจั่งซุมอันนี้เนาะ
ปุ๋ยอีกธรรมชาติอีกอะไรจังซี่
ครับก็ถิ้มไว้จั่งซี้เลยบ่ครับ
เพราะนี่คือ แมน
อ๋อมันก็สิย่อยสลายของเขาเอง
บ่ต้องไปเอาบ่ต้องไปลงทุนไปดึงออกไปเอาออก
ครับ
เพราะมันก็จะเป็นปุ๋ยของธรรมชาติของมัน
อืม ครับผม
นะครับ
ปลูกมาแล้ว8 ปี
ครับ
เจออุปสรรคป่ะครับ กับการเฮ็ดอันนี้ หรือว่ามีปัญหา
ก็
แบบที่เรา เจอป่ะครับ
มันถ้ามันปลูกตอนแรกก็มีปัญหาแค่เลี้ยงบักหอยครับอย่างอื่นก็มันก็บ่มีครับ
อืม
คืออุปสรรคก็คือว่าเจ้าของ ดูเก็บว่าแค่นั้น <laughs> มันแค่นั้นเองอยู่ซ้ำนี่แหละอุปสรรคมัน
อุปสรรคคือขี้คร้านว่าซะ <laughs> ครับ
<laughs>
เจ้าพี่ห่านเนี่ยเคยเก็บหลายสุดนี่ประมาณจักกิโลหรือว่าจักกรัม
มือหนึ่งเคยเก็บหลายช่วงที่ปลูกใหม่ๆนะครับช่วงตลาดบุ่มๆอยู่บ้านไผ่นะครับ ผมก็ไปขายอยู่หั่นนะ มือละ100 กรัม มือละ80 90 100
สมัยนั้นเพิ่นขายจักบาทกำหนึ่ง
10 บาทครับถ้าเขาไปขายเอง10 บาทนี่ครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าผมมีแผงขายอยู่บ้านไผ่เพราะว่าตะกี้ก็เมียเอาไปขายให้เนาะ
อ๋อครับครับ 100 กรัม10 บาทเป็นพันพุ่นตัวหั่น
ครับ แม่นคือเศรษฐกิจฝากโรคไข้หวัดนี่แหละ
อ๋อ
พวกอันนี้แหละไป
ก่อนโควิดมานี่บ่ครับ
ครับ สำหรับผู้อยากเฮ็ด ก็ ลงมือเฮ็ดได้ครับว่าต้องไปนอนคิดนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเฮ็ดแล้วจะมีความสุขของมันเองในตัวของมันเองเพราะอย่างที่การเฮ็ดแล้วเฮาผลผลิตออกมา เฮาเห็นมัน ทุกเช้าทุกมื้อเห็นมันงามส่ำนั้นล่ะครับความสุข
อืม
ถ้านอนว่าสิคิดเฮ็ดนี่มันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมอยากได้พันธุ์ผักบุ้งแก้วติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ครับ ก็ได้เกษตรใจเกินร้อยครับแล้วก็เบอร์โทร 90932332714ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากมาชมหรือว่าอยากมาสอบถามหรือว่าอยากได้พันธุ์มาเอาพันธุ์
ครับ
ลองติดต่อเข้ามานะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ขอบคุณพี่ฮานนะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ